ทำมาเป็นบอกว่าได้ทิปเท่านู้นเท่านี้ ก็เหมือนอยู่เมืองไทยได้ค่าแรง 300 นั่นแหละ แต่แค่ค่าเงินเขาสูงกว่า
อยู่อเมริกาก็ไม่ได้ต่างอะไรจากอยู่เมืองไทยหรอกก็แค่ชนชั้นแรงงานทั่วไป
ถ้าเทียบค่าครองชีพอยู่เมืองไทยน่าจะสบายกว่าอยู่อเมริกาเยอะ
<laughs> คุณพี่ค่ะ oh my god
ถ้าอยู่อเมริกาแล้วคุณภาพชีวิตมันแย่ขนาดนั้นนะคะ ป่านนี้ไม่ทนอยู่ที่นี่หรอกค่ะ หนีกลับประเทศไทยไปแล้วค่ะป่านนี้เนี่ยมีคนลักลอบเข้ามาในอเมริกาเนี่ยตามตะเข็บชายแดนไม่รู้กี่แสนคนนะคะคุณพี่ได้หรือคุณภาพชีวิตที่นี่ไม่ดีจริง
ปีหนึ่ง ถ้าราย
ๆ คนพวกนั้นจะไม่พยายามมาที่นี่เคยเถียงเลยนะคะว่าอยู่อเมริกาเนี่ยค่าครองชีพสูงแต่ค่าครองชีพกับค่าแรงมัน
ไม่ค่ะ แต่ค่ะ
balance กันเทียบไม่ได้กับบางประเทศนะคะ
มันค่ะ
ที่ข้าวจานละ 80 แต่ค่าแรงขั้นต่ำวันละ 3งาน 1 อาทิตย์ยังไม่รู้ว่าจะเติมน้ำมันได้เต็มถังหรือเปล่าในขณะที่อยู่อเมริกาทำงานประมาณ
ทำร้อย แต่เลย
3 ชั่วโมงถึง 4 ชั่วโมงเนี่ยเราสามารถเติมน้ำมันได้เต็มถังแล้วนะคะที่แคลิฟอร์เนียอยากกินสตาร์บัคหนึ่งแก้วในรัฐแคลิฟอร์เนียต้องทำงานประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะเราจะได้สตาร์บัคประมาณ1 แก้วประเทศบนโลกใบนี้มีข้อดีและข้อเสียต่างกันนะสำหรับประเทศไทยเป็นประเทศที่เหมาะในการไปเกษียณอายุของต่างชาตินะคะเพราะว่ามีเงินบำนาญกินที่นี่ไปเมืองไทยคือไม่ต้องคิดอะไรมันไม่เหมาะที่จะใช้ชีวิตวัยทำงานที่นั่นเพราะค่าแรงกับค่าครองชีพมันไม่
แต่ละประเทศ นะคะ มันมาก
balance กันเลยจ้า